เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีสาธารณสุขเผยออกใบรับรองการฉีดวัคซีนให้ผู้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มแล้ว สามหมื่นห้าพัน ราย รอ ดับเบิลยู เอช โอ รับรองมาตรฐาน International Health Certificate สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีรัฐมนตรี ดี อี เอส ชัยวุฒิเข้ากระทรวงวันแรกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมประชุมหัวหน้าส่วนราชการมอบนโยบายในวันนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีกระทรวงการต่างประเทศยืนยันไทยไม่มีนโยบายผลักดันผู้อพยพเมียนมาพร้อมดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนเตรียมพร้อมพาคนไทยกลับประเทศหากสถานการณ์รุนแรงขึ้น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติครั้งที่หนึ่งหวังทุกภาคส่วนร่วมมือปรับโครงสร้างพลังงานล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีไทยโคลอมเบียเห็นพ้องขยายความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนระหว่างกันมากขึ้นโดยเฉพาะการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรกรรมนายกรัฐมนตรียืนยันไทยพร้อมหนุนเมียนมาด้วยแนวทางสันติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup